สวัสดีครับพี่กับผม Liquiix อีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Easy Delivery Corporation หรือเกมสงคราม ส่งด่วน <laughs> ไม่ใช่นะครับผม เป็นเกมที่เราจะจำเป็นที่จะต้องขับรถไปส่งของในที่อันห่างไกลในบรรยากาศที่ดูวังเวง แล้วก็สภาพอากาศที่รุนแรง ต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเกมผีเนาะแต่ว่าด้วยบรรยากาศที่มันดูวังเวง แล้วก็น่ากลัวบวกกับสไตล์ภาพที่เกมผีชอบใช้ ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าโอเคตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดูน่าสนใจดี เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาลองเล่นกันหน่อยก็แล้วกันนะจ๊ะ วันนี้ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าฮะสนับสนุนช่องผมได้ง่ายๆพร้อมกับรับของพิเศษสุดเจ๋งยศสุดเท่สติกเกอร์สุด cute วาดเองกับมือทุกรูปคลิปลับเฉพาะ ทั้งหมดนี้ในราคาเท่ากับชานม1แก้ว35 บาทเท่านั้นฝากด้วยนะครับณเวลาตอนเที่ยง เราได้ นั่งรถน่าจะเป็นรถไฟกำลังจะไปทำงานนะครับ แล้วก็ ดูเหมือนว่าบ้านเมืองที่นี่เนี่ยมักจะมีหมอกหนาลงอยู่เป็นประจำหรือไม่ก็อาจจะเป็น หิมะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่บนรถคันหนึ่งพร้อมกับอีเมล โอเค กดคลิกเข้าไปนะครับ available job ก็คือ นี่ครับผม ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้มาหยิบของตรงนี้แล้วก็ไปส่งที่ตรงนี้นั่นเอง ไป เราไปเริ่มงานกันดีกว่าได้ 3.45 ดอลลาร์ ของหนัก 93 กิโล แล้วก็เส้นทางแค่ 0.1 กิโลเมตรเท่านั้น Start the job Let's go แต่ภาพแอบดูยากนิดหนึ่งเหมือนกันนะ มีน้ำมันด้วยนะครับผม แต่ด้วยบรรยากาศตอนนี้ก็คือ วังเวงสุดๆ เราดูไม่ได้หรอว่า เราต้องไปตรงไหนก็คือต้องใช้ประสบการณ์ของเราล้วนๆ ถูกไหม ถึงจะไปถูกอะไรเงี้ย อ๋อ ตรงนี้แน่เลยนะครับผม น้อง ลงรถมานะครับผม มาเอาของ สวัสดีครับ ผมมารับสินค้า สวัสดี คนใหม่อย่างนั้นเหรอ อ๋อ ฉันได้ยินมาว่านายคือคนส่งของสินะ ฉันพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้ โอ้ นี่ฮะ ได้ของมา วางลงไป ปิดล็อก แล้วก็ไปกันต่อฮะ อ๋อ นั่นไง มีจุดที่บอกอยู่เหมือนกันว่าให้ไปส่งที่ไหนนะครับผม ส่งตรงนี้ใกล้จัง ลงรถมา หยิบของ จึ๊บ วางไว้ตรงนี้เรียบร้อย ได้เงินแล้วนะครับผม โอ้งานแรกสบายๆแต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าเอาเงินไปทำอะไร มาดูงานที่2ต่อกันแล้วกันนะ โอเค ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นงานใกล้ๆตรงนี้ เหมือนกัน หัวถอยไปก่อน โอ้ ชีวิตวนเวียนแรกๆน่าจะแบบยังสอนเล่นอยู่นะครับผมก็ เกมก็เลยยังชิลๆนะไม่ได้มีอะไรมากน่าจะเป็นพี่ชายคนนี้หรือเปล่า น้องหมา สวัสดีครับ ไงคนใหม่เริ่มงานใหม่ที่นี่เนี่ยอาจจะยากหน่อยนะเอาล่ะถ้ามันจะง่ายขึ้นนะถ้านายมีเป้าหมายในชีวิตอ่ะแล้วก็มี progress นี่ไงเราได้มาแล้วนะครับผมตอนนี้เหมือน เราจะต้องส่งของให้ครบ3อันนะครับผมเอาล่ะแล้วก็ทำตามเป้าหมายต่อไปโชคดีขอบคุณครับอ๋ออย่าลืมไปล่ะ อย่าลืมฟังวิทยุด้วยนะ เปิดเอาไว้ได้เลยโดยการกด D-pad หรือว่าตัวของลูกศรน่ะ ได้เลยครับ ผมจะโดนลิขสิทธิ์ไหมครับ ผมเปิดเนี่ย ผมไม่เปิดดีกว่า เดี๋ยวผมใส่เพลงเองก็ได้ครับไม่เป็นไรขอบคุณมากได้ของมาแล้วไปกันต่อ ไปส่งที่ไหนรอบนี้ ไปส่งตรงนู้นอีกแล้วนะครับผม ส่งใกล้ๆนี้เองแรกๆก็ยังแบบเป็น delivery ชิวๆนะครับผม เอาล่ะ ส่งลงไปเลยผ่านเรียบร้อยได้ตังมา10 กว่าละโอ้ข้างหน้ามีกวางด้วยแฮะ น้องกวางไปแล้ว โอเคไป quest ต่อไปกันดีกว่าฮะไม่มีงานทำครับของานทำหน่อยครับโอ้งานมาแล้วรอบนี้ ไปไกลเลยนะ เอาล่ะ นี่แหละงานที่เราต้องการ ไปกันเถอะ เราจำเป็นที่จะต้องไปรับของจาก น้องแมวตัวนั้นนะครับ สวัสดีครับ ไง คนใหม่อย่างนั้นเหรอเอาล่ะเธอดูหนุ่มอยู่นะฉันจำได้เมื่อก่อนเนี่ยกอรี่ ฉันยามเมอร์อ๋อเอาเบียร์ไปส่งได้เลยครับมา ไปส่งที่ไหน ส่งที่อันแสนห่างไกล ขอดู map แป๊บ เราเดินตรงไปได้นะครับแล้วก็ตามทางคดเคี้ยวไปตรงนี้มี obstruction ด้วยหรือว่าแบบสิ่งกีดขวางใดๆเนาะ ตรงนี้น่าจะตรงไปตามทางเรื่อยๆดูจากแมปแล้วไม่น่าจะยาก เท่าไหร่ประเด็นคือ ของมันโครงเครงได้นะมันน่าจะมีมินิแมปให้เราหน่อยนิดนึงเนาะ โอ้ต้องออกเข้าไปดูข้างในก็แอบดูยากนิดนึง ไปโอ้ เหมือนทางจะปิดอยู่หรือเปล่า น้องหมาพี่ชาย พี่ชายทางมันปิดอะทำยังไง เนอะนายจะต้องเหนื่อยแน่ๆเลยล่ะ เอาล่ะ ดื่มสักหน่อยสินี่จะช่วยนะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนมีทางกันอยู่นะ โอเค ต้องหาทางกัน โอ้ต้อง อ๋อเนี่ย ซื้อ shovel โอเค โชคดีล่ะ ขอบคุณครับ ผมต้องกลับไปที่ร้านขายดอกไม้เมื่อกี้นึงนะ ผมลงนี่เลยได้ไหม <laughs> ผมลงตรงนี้เลยแบบไม่เอาแล้ว ไปแล้วไก่ปูอย่างนี้ได้ไหม โอเค เอา shovel หน่อยละกัน ซื้อครับผม เอาไปเลย ขอบคุณครับ สภาพอากาศแบบนี้ไม่คณะมือ สงครามส่งด่วน Liquid Delivery Easy Going ไปได้ นะ สบายสบายโอ้มันมืดอยู่นะ โอ้สภาพอากาศมันก็ หนาเอาเรื่องนะเนี่ย โอเค จอดสักนิดนึง มา ขุดทิ้ง หรือว่าเราจะต้องคุยกับพี่หมาตัวนี้ สวัสดีครับ ได้มาแล้ว เอาล่ะ Open your inventory Holding the ship โอ้ โอเค ขอบคุณมาก ตักเข้าไป เออ โอ้โห ชีวิตคนส่งของ ยากแท้จะอย่างถึง เอ้า หมดยัง หมดได้แล้ว หมดเถอะ มีตรงนี้อีกนิดนึงอู้หนาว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  หนาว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  หนาวไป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  ผมไปละ ผมพื้นที่แค่นี้น่าจะไปได้ เดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์วันหลังแล้วกันนะฮะ ไปแล้ว พื้นที่เดี๋ยวเราน่าจะต้องเจอสะพานใช่ไหม โอเค เราเจอสะพานเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปมันก็จะเป็นทางเลี้ยวนะ หัวโค้ง บรรยากาศตอนนี้ก็คือมืด มากๆเลย โอ้โหโอ้โห ใจเย็นพี่ชาย มันดูวังเวงน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ ตรงนั้นมีไฟอะไรไม่รู้กระพริบกระพริบด้วยนะครับผม ใครมาจอดอยู่ตรงนี้ พี่หมาอีกแล้ว พี่แปลกๆแล้วนะผมว่า พี่อยู่ทุกที่บนโลกเลยเหรอ สวัสดีครับ อ๋อ ตรงนี้เนี่ยดูสวยอยู่นะ ไอ radio tower เก่าๆนี้เนี่ย โอเค มันจะส่งสัญญาณ Easy Close have to turn off โอ้ Buy and active every radio โชคดี ก็คือต้องเข้าไปนะ ต้องเข้าไปสินะ เข้าไปยังไง เข้าไปทางนี้ได้ไหม ได้ โอ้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  ไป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  เข้าไปเข้าไป station เข้าไปได้เลย โอเค turn on เราก็จะต้องทำการเปิดทุกเรดิโอเลยนะครับผม โอเค ไปกันต่อฮะ โอ้หนาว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 ขึ้นรถดีกว่าโอ้ดูเหมือนว่าตรงไหนเราเดินไปแล้วมันมีทางแบบนี้ด้วยนะเพื่อนๆ <laughs> ก็ดูน่ารักอยู่นะ เออ ไป ขออนุญาตเดินอ้อมนิดนึง Seek the shelter เออรู้แล้วรู้แล้วขออนุญาตขออนุญาต ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ เพลงอย่างตืด เอาว่ะ เอาเพลงนี้แล้วกัน เอาแบบสบายๆ เออเราขับแบบนี้เราต้องใจเย็นเอ้ยเฮ้ย เหมือนเป็นข่าวบางอย่าง มันเปลี่ยนมั่วเลยนะปิดแม่ม ไปฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้าเราแบบว่าไอ้นี้ไปเราจะตายหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เราจะตายโอ้เจ้าเจ้าเจ้า ลวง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 ชิบหายละ เคเคเคเราต้องใจเย็นๆ เราต้องใจเย็น มากกว่านี้ก่อนที่ ของเรามันจะ หล่นหมดหน้าตักอะนะ เออ ค่อยๆขับไป ไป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 เลี้ยว เออ พายุแค่นี้มันจะไปคณะมือ Liquiix คนนี้ได้ยังไง โว้โว้โว้ โอเค ค่อยๆใจเย็นๆ มันจะเร็วเกินไปละ ไป โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เห็นนกแล้วตกใจทุกทีเลยแหม่ม ไปฮะ เป็นสะพานที่สองละ เหมือนจะใกล้เข้าสู่เมือง โอเค ตรงนี้เริ่มเป็นตึกราบ้านช่องแล้วนะครับ เหมือนเป็นอพาร์ตเมนต์คอนโด บางอย่างเนาะ ขออนุญาตเบรก ตรงไหนเนี่ย โอ้ยังไม่ถึง เราต้องไปนู่นเลยนะครับผม เลี้ยวซ้ายแล้วก็ข้ามไปอีกหนึ่งสะพานเนาะ ไปฮะ ทางโค้งโลโอ้ยโว้โว้โว้ รถถนนไหลถนนลื่น เกือบไปแล้ว ตัดตรงนี้ได้ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ตัด ข้างหน้า ทางตัดอยู่ข้างหน้าเกือบแล้ว นี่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  โอเค ได้ยินเสียงรถไฟด้วยนะครับผม แต่เหมือนเมืองนี้ รถไฟก็ วิ่งเยอะอยู่นะ ผิดทางผิดทางโอ้ สะพานรถไฟตรงนั้นคือแบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากนะเพื่อนๆแต่ผมขอยูเทิร์นก่อน เราจะต้องลงไปทางนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวอีกหนึ่งโค้งข้ามอีกหนึ่งสะพานก็น่าจะ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมคิดว่า นี่ฮะ สะพานแล้วก็ อีกหนึ่งโค้งก็คงจะถึง สถานที่ที่เราต้องการ เดี๋ยวนะผมขับเลยเราต้องขึ้นตรงนี้ฮะ เหมือนมีน้ำมันบอกอยู่ซ้ายล่างด้วยนะแต่ว่าน้ำมันตอนนี้เราก็ยังเหลือๆอยู่ฮะ เราขับไปเรื่อยๆเราอาจจะแบบ เริ่มชินเริ่มคุ้นทางก็ได้ ตอนนี้เรายังเป็นแบบมือใหม่อยู่ต้องเปิดแมปหลายรอบนิดนึงนะเพื่อนๆ โอเคตรงนั้นเหมือนมีสถานีวิทยุอยู่นะ ผมขอไปสถานีวิทยุโอ้ตรงสถานีวิทยุก็มีให้ส่งของพอดีเลย งั้นลง เอาของ โยนลงไปเรียบร้อยขอบคุณครับสำหรับ15 บาท ขอไปเปิดสถานีวิทยุตรงนู้นก่อนละกันนะจะได้ มีอะไรทำ สรุปเกมมันไม่แบบว่า ไม่มีอะไรหลอนๆจริงๆใช่ไหม โอ้พี่หมาคนนี้แบบดูไม่ค่อยน่าไว้ใจยังไงไม่รู้ พี่หมา สวัสดีครับ ดีมากมาไกลมากเอาละ เราจะต้องเตรียมตัวในการเดินขึ้นไป เธอจะต้องไปเองกับโอเค อีหมานี่มันวาร์ปมาได้ยังไงก่อน โอเคฮะ แล้วก็ เดินขึ้นไป บนพื้นที่ที่ดูวังเวงเหงาหงอยเศร้าสร้อยและน่ากลัว ผมโดนแกล้งมาเนี่ยมันบอกว่าเกมนี้ไม่ใช่เกมผี ไม่ใช่ จริงๆใช่ไหม ไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหม โอ้หนาวหนาว โอ้ ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง ไม่ไหวแล้วหน้าจอเริ่มมืดหน้าจอเริ่มมืดขอ energy drink โอ้มองไม่เห็น มอง เอ๊ะ เราไปไหน มืด ไปหมดเลย เอ๊ะ แล้วถ้าเราลงล่ะ ลงก็มืด ไปขวาก็มืดงั้นผมลองเดินลงยาวไปก่อนก็ได้อะ โอ้ เรามาตื่นที่ไหนก็ไม่รู้สวัสดีครับ16 ดอลลาร์อะไรอะ ยังไงก็ตาม เอ๊ะ ผมจ่ายตังค่าอะไรไปอะ โอ้ไม่ ผมเสียตังค์กับอะไรครับเนี่ย คุณก็ไม่บอกผมเลย เอาประตูด้านหลังเปิดอยู่ ปิดก่อน โอเค ผมกลับไปที่สถานีวิทยุเมื่อกี้อีกสักรอบหนึ่งก่อนนะตอนนี้ดูเหมือนว่า ฝนฟ้าจะดีท้องฟ้าแจ่มใสละ น่าจะเปิดได้ละ ก็คือเราไม่ควรมาในจังหวะที่ อากาศมันไอ้นี่สินะ โอเคก็เข้าใจได้อยู่ฮะ make sense อ่ะ ไป low energy กดชิปเพื่อกินนะครับผม ดื่ม energy เข้าไป สดชื่น ทิ้งไว้ตรงนี้แหละ โอ้มันหนาวอะทำไงอะ ก็ไปไม่ได้อยู่ดีปะ เออ ทำไงดีไปไม่ได้ โอเค ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเหรอ หมายความว่ายังไง ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้มีงานเยอะเลยฮะ เดี๋ยวรับงานนี้ก่อนละกันนะครับส่งรับจากตรงนี้ไปส่งตรงนี้ ดูเหมือนว่ามันอาจจะ ไม่ใช่อะไรง่ายๆอย่างที่เราคิดซะแล้วเพื่อนๆแต่ตอนนี้มันก็ ดู สว่างหรือว่าเราอาจจะต้องมาตอนเช้าหรือเปล่า ถ้ามาตอนเช้าอาจจะเป็นไปได้อยู่นะเราอาจจะทำงานแถวนี้ไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวเราค่อย กลับมาใหม่นะครับผม โอเค พี่เหมียวตัวนี้สวัสดีครับมารับของ โอเค ขอบคุณครับไปละไม่คุยละปั่นงานดีกว่า เราต้องไปส่งที่ ตรงยาวไปเดี๋ยวก็น่าจะถึงนะครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ไปฮะเลี้ยวเข้านี่ออกนี่ปั๊บปั๊บสวยงาม แล้วก็ตรงยาวตามทางไปฮะเลี้ยวขวาตรงนี้โอ้โห เร็วมากไม่ได้ด้วยนะรถดิบด้วยนะเพื่อนๆบอกเลย โอเคข้ามสะพานไปฮะแต่เกมมันก็ดูชิวๆนะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆ คนดูสนุกหรือเปล่า แต่คนเล่นก็ เพลินใช้ได้อยู่ นะครับผมวางไปเรียบร้อยได้เงิน สวัสดีครับ มาเอาของครับ โอ้ ของเยอะเลยนะครับ ขอบคุณครับไปแล้วเดี๋ยวผมไปส่งให้นะ เอา โอ้โหคุณวางของยังไงเนี้ยเอ้า กล่องหายไปเลย ขอโทษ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  ผม โอ้โห ต้องค่อยๆจัดเลยดิอ่ะมันก็ต้องมีบ้างนะคุณลูกค้า คุณลูกค้าวางของมาไม่ดีอ่ะผมก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะคุณลูกค้าเข้าใจปะ ลูกค้าก็ต้องจำใจนิดนึงนะ <laughs> วีน ลูกค้าแล้วหนึ่ง อ๋อแต่ของก็ยังอยู่เหมือนเดิม อ๋อมันหล่นได้อยู่นะเพื่อนๆมันไม่ใช่แบบหล่นไม่ได้เลย เกมมันก็ยัง ใจดีกับเรานิดนึง เดี๋ยวเรามา รับพัสดุตรงนี้ เดี๋ยวผมทำงานวนๆแถวนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ารอเช้าพอเช้าแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับไปใหม่สักแบบ6 โมง 7 โมงอะไรเงี้ย ช่วงนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากเดี๋ยวอาจจะตัดเร็วๆนิดนึงแล้วกันเนาะ เราขับ ออกนอกถนนอย่างงี้ได้ไหมเฮ้ยเราก็ขับออกนอกถนนได้อยู่นี่นา รถโชคก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ขับขนาดนี้ ว้าย น้องแมวหน้าดำสีสวัสด โอเค ขอบคุณครับ ไปละ How to ขับยังไงให้มัน เนี่ย ดูดิ How to ขับยังไงไม่ให้มันหล่นนะ แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยปะ แค่ขึ้น ห้วยลงเนินก็ร่วงแล้วอะเอาจริงๆ ไปเจอรานิโม เหลือแค่เดียวก็พอ ที่เหลือ คือแล้วแต่ยถากรรม ของกล่องว่าเจ้าจะไปรอดหรือไม่ แต่ดูเหมือนว่า เราทำของ โอ้ยโอ้ยเราทำของร่วงแต่เงินก็ยังได้เท่าเดิมอยู่นะฮะ เอ๊ะ หน้าตาตัวละครเริ่มแปลกๆ ก็ได้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้นะ แต่หน้าตาตัวละครมันเริ่มแปลกไปเรื่อยๆละ แต่ประเด็นคือผมลูปอยู่แถวนี้ไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้ก็ตี 2แล้วนะฮะ ก็ยังถือว่าสบายๆ ชิวๆกันไป เฮ้ยของ โอ้โห คนแถวนี้เขาวางของแบบนี้กันได้ยังไง นิสัยไม่ดี โรเอเนจี โอ้อ๋อ การขนของมันก็จำเป็นที่จะต้อง ใช้ energy ด้วย โอเค เฮ้ย เฮ้ย เอ้า กูตายอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ย ตกใจ ผมใหม่ 12 บาท ไม่ ผมไม่ได้จะมาเติมน้ำมัน ผมอยากได้ energy drink คือ ขอไปหาที่ที่มี energy drink ก่อนนะ ร้านตรงนี้หรือเปล่า ช้อปปิ้งเนี่ย อาจจะใช่ก็ได้นะครับ Easy Mart อาจจะ ดื่มนี่ไง energy drink Lantern 59 โอ้ แพงมาก บายไป ขอบคุณ โอเค มีอะไรอีกอะ Read not for sale come back in the full game โอเค อ๋อ เราสามารถซื้อได้หลายอันพร้อมกัน จะได้แบบไม่ต้องเสียเวลาถูกไหม โอเค ขอบคุณครับ หมดละ Energy Drink ผม Leave สดชื่น เอาล่ะ เวลาเช้าๆแบบนี้ ผมไปได้หรือยัง กับตรงที่มันเป็นไอ้นี่ฮะ ปึ๊บ เบรก ผมขับรถขึ้นไปเลยได้ปะ <laughs> เฮ้ย โอ้โห ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นอ่ะ ไม่ได้ โอเคแต่6 โมงเช้าแล้วผมคิดว่าน่าจะพอไปได้แล้วหรอมั้ง ไป ขึ้นไปฮะ หน้าจอเริ่มหนาว เอที่มีครบ ผมไป รีบ รีบ so much more so faster ไปเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ไอ้หนุ่ม เร็ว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  seek a shelter ก็รีบอยู่ก็นี่ไงกำลังจะขึ้นไป พี่ชายใจเย็น โอ้โห มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่เราจะสามารถ ขึ้นไปได้อะปะ เนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้า โอ้โห ขึ้นไปไม่ได้ฮะ จริงๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ demo จริงๆตัวเกมก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะแต่ว่ามันมีของหลายอย่างที่มันซื้อไม่ได้เพราะว่ามันยังเป็น demo อยู่นั่นเองเพื่อนๆชอบเกมแนวนี้หรือเปล่าแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการดูเกมนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย